ขอความสุขความเจริญจงมีต่อพุทธศาสนิกชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกคนทุกท่าน ตอบปัญหาธรรมะในตอนนี้เป็นตอนที่ 31 การตอบปัญหานี้ตั้งแต่ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 28 นั้น บันทึกเสียงไว้เมื่อปี 2564 ตั้งแต่ตอนที่ 29 เป็นต้นมาก็เริ่มบันทึก ในปี 2565 ซึ่งรวบรวมปัญหาข้อสงสัย เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็บันทึกเสียงเอาไว้เผยแพร่ตามกาลเวลาสมควร ในเรื่องปัญหาธรรมะตอนที่ 31 นี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นชื่อที่คุ้น สำหรับชาวไทย แล้วก็ชาวพราหมณ์ฮินดูต่างๆ ก็จะคุ้นชื่อท้าวเวสสุวรรณ พอพูดถึงคำว่าท้าวเวสสุวรรณ คนก็จะนึกถึง ยักษ์เขี้ยวงงๆ แล้วก็ยืนย่อขาลงเล็กน้อยถือกระบองด้ามใหญ่ เอาไว้ตรงกลางช่องท้อง แล้วก็เอาปลายกระบองลงมาปักลงมาที่กลางเท้าทั้งสองข้าง กึ่งกลางระหว่างเท้าทั้งสองข้าง ยักษ์เขี้ยวงงแต่งตัวต่างๆนานามียักษ์เขียวบางยักษ์แดงบ้างอย่างนี้เป็นต้น บางที่ทำเป็นยักษ์ขาวยักษ์ดำยักษ์ทองก็มี แต่ว่าที่เห็นกันทั่วๆไปก็มักจะทำท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์เขียวกับยักษ์แดง ถามว่าท้าวเวสสุวรรณคือใคร คืออะไร เกี่ยวอะไรกับชาวพุทธ ในศาสนาพุทธเรานี่ น่าจะเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธรูปซะมากกว่า หรือไม่ก็รูปเหมือนของพระสงฆ์ครูบาอาจารย์มากกว่า ทำไมจึง คุ้นชื่อคุ้นหูและได้ยินกันบ่อยๆในชื่อของท้าวเวสสุวรรณ วันนี้เราก็มาตอบปัญหาธรรมะกัน สำหรับบางคนที่มีประสบการณ์มาก บางคนมีการศึกษาทางธรรมะมาดี แล้วก็ศึกษาพระปริยัติธรรมพระไตรปิฎกมาดี ก็จะรู้สึกว่าเรื่องท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เขารู้มานานแล้วเนี่ยประมาณอย่างนี้นะ รู้มานานแล้วรู้มามากซะด้วย แต่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักท้าวเวสสุวรรณเลยก็ได้ เคยแต่ได้ยินชื่อเห็นเป็นยักษ์เขี้ยวงงทั้งหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าคือใคร บางคนก็บอกท้าวเวสสุวรรณก็คือคนเฝ้าประตูวัด เพราะเขามักจะทำรูปยักษ์เขี้ยวงงอยู่ซุ้มประตูวัด คนเห็นก็กลัว เพื่อป้องกันโจรขโมยได้อาจจะไม่นึกเป็นอย่างนั้นก็ได้ ท้าวเวสสุวรรณคือใคร ท้าวเวสสุวรรณก็คือ เทวดาผู้ใหญ่ องค์หนึ่ง ของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา สวรรค์นี้มีอยู่ด้วยกัน6เขต แต่เขาจะบอกกันว่าสวรรค์มี6ชั้น นะแต่จริงแล้วเท่าที่เคยได้ฟังครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณความดีท่านบอกว่าสวรรค์นี้เขาเป็นเขต เหมือน ประเทศนี้ติดกับประเทศนั้นประเทศนั้นติดประเทศโน้นเป็นผืนเดียวกันแต่แบ่งเป็นเขตอย่างนี้ครูบาอาจารย์บางท่านท่านบอกมาอย่างนี้แต่ว่าคนทั่วไปจะบอกว่าสวรรค์นั้นเขาแบ่งเป็นชั้นๆนะสวรรค์เนี่ยมี6ชั้นคนทั่วไปจะว่าอย่างนี้ บางคนพูดเกินไปกว่านั้นบอกสวรรค์นั้นมีถึงชั้นที่7อันนี้ไม่ใช่ความจริง เป็นเรื่องโกหกหลอกลวงสวรรค์ชั้น7นั้นไม่มีอยู่จริงนะ สวรรค์นั้นมี6เขตนะ สวรรค์ชั้นที่1เรียกว่าจาตุมหาราชิกาหมายถึงสวรรค์ชั้นที่1ที่มี เทพผู้ยิ่งใหญ่จำนวน4ท่านก็คือท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ผู้คุ้มครองอารักขาปกปักรักษามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทั้ง4ทิศทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก ท่านท้าวเวสสุวรรณก็เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ทิศเหนือนั้นก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณ ทิศตะวันออก เดี๋ยวท่านทิศเหนือนั้นท้าวเวสสุวรรณเป็นหัวหน้าของบรรดาพวกยักษ์ทั้งหลาย ไม่ใช่ว่าท่านเป็นยักษ์แต่ท่านเป็นเทวดาที่คุมปกครองบรรดาพวกยักษ์ภูตผีต่างๆทิศตะวันออกท่านท้าว ทัตตรสท้าวทัตตรสนี้ ปกครองคุ้มครองพวกบรรดาคนทันวิทยาธร พวกที่กึ่งเทพ กึ่งมนุษย์ที่มีฤทธิ์มีอำนาจ มีกายทิพย์นะไม่ถึงขนาดเป็นอากาศเทวดาเบื้องสูง ทิศใต้เป็นของ ท่านท้าววิรุณหก มีบริวารเป็นพวกกุมภัณฑ์ กุมภัณฑ์ก็คือพวกตัวโตๆพุงพุยๆแล้วก็ถือคทาหรือตะบอง ทิศตะวันตกเป็นของท่านท้าววิรุณปัก ท่านปกครองนำดาพวกพญานาคต่างๆอันนี้เป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง จาตุมหาราชิกา ท่านท้าวเวสสุวรรณก็เป็นหัวหน้าของ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เป็นหัวหน้าเทวดาที่คุ้มครองด้านทิศเหนือ เพราะฉะนั้น วัดศาสนสถานต่างๆจึงมักจะสร้างท่านท้าวเวสสุวรรณเอาไว้ในด้านของประตูทางทิศเหนือ แต่บางวัดนี่ พื้นที่มันไม่เหมาะสมต่อการที่จะสร้างประตูทางทิศเหนือ ประตูหันไปทางตะวันออกท่านก็ยังอนุโลม สร้างท้าวเวสสุวรรณทิศตะวันออกถือว่าเป็นทิศหน้าวัด ทางด้านเหนือนะถือว่าเป็นด้านหน้าเขาก็ถืออย่างนี้แต่ถ้าตามความถูกต้องจริงๆก็คือต้องอยู่ในทางทิศเหนือ สวรรค์ชั้นที่สองเรียกว่าชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงส์เนี่ยเป็นศูนย์กลางของเทวดาทั้งหลาย มีพระอินทร์เป็นหัวหน้าคุ้มครองทั้งหมดทั้ง6ชั้น6เขต ชั้นที่3เป็นชั้นยามาชั้นที่4ชั้นดุสิตชั้นที่5นิมมานรดี ชั้นที่6ปรนิมมิตวสวัสดีอันนี้ค่อยว่ากันทีหลัง ซึ่งเราก็เคยตอบปัญหามาแล้วเรื่องว่าเทวดามีจริงหรือไม่ เคยมีการตอบปัญหามาแล้วเมื่อปี 2564 ก็ได้บันทึกเสียงเผยแพร่ไว้ สำหรับในตอนนี้เรามาพูดถึงเฉพาะจุดก็คือเรื่องของท่านท้าวเวสสุวรรณ สรุปว่าท่านท้าวเวสสุวรรณคือใคร คือ เทวดาผู้ยิ่งใหญ่องค์หนึ่ง เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวจตุโลกบาลหรือว่าท้าวจาตุมหาราชมหาราชทั้งสี่นี้คือใคร ท้าวมหาราชทั้งสี่คือเทวดาผู้ยิ่งใหญ่หัวหน้าเทวดาที่ให้การปกปักรักษาคุ้มครอง ทิศต่างๆเหนือใต้ออกตก ท่านท้าวเวสสุวรรณคือเทวดาองค์หนึ่ง ซึ่งปกปักรักษาคุ้มครองโลกทางด้านทิศเหนือ แล้วก็ มีบริวารเป็นบรรดาพวกยักษ์ แล้วก็ ปกครอง บรรดาพวกภูตผีต่างๆด้วย นี่คือท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณนี้ไม่ใช่จะมีแต่ในศาสนาพราหมณ์ ในศาสนาพุทธก็มี โดยเฉพาะในเรื่องของพระสุตตันตปิฎกหรือว่าพระสูตรที่มีมาในพระไตรปิฎกนั้น กล่าวถึงเรื่องของท้าวเวสสุวรรณไว้ค่อนข้างมาก กล่าวถึงเรื่องของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ไว้ก็มาก บรรดาเรื่องของเทวดาเรื่องพรหมมากมาย เรื่องผีสางต่างๆมีมากมายในพระไตรปิฎก ถึงแม้ครูบาอาจารย์ในยุคหลังๆปัจจุบันมาจะคัดค้านคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าพระไตรปิฎกมันเขียนผิดเขียนเกินจริง นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพรหมไม่มีเทวดาไม่มีตายแล้วสูญ พระสงฆ์บางองค์ก็ยังมีความคิดแบบนี้ แต่ว่าในพระไตรปิฎกนั้น อุดมไปด้วยเรื่องพวกนี้ถ้าเราได้ศึกษาจะรู้ว่า เปิดไปหน้าไหนๆก็แทบจะเจอเรื่องพวกนี้เป็นปกติ เพียงแต่ว่าคนยุคหลัง เริ่มมีความรู้มากขึ้นก็จะมีความเข้าใจว่าคนสมัยก่อนนั้นเป็นคนไม่ค่อยฉลาด ก็เลยจะต้องแต่งเรื่องแต่งราวมาหลอกคนสมัยก่อน นี่คือความคิดของคนบางคนในสมัยนี้ ว่า เขาแต่งเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องเทวดาเอาไว้หลอกคน เพื่อให้คนทำความดี จะได้ไม่ทำความชั่วโดยเอาเรื่องพวกนี้มาหลอก คือเข้าใจว่าคนสมัยก่อนโง่กว่าคนปัจจุบัน นี่คือเขาเข้าใจอย่างนี้ นะแต่พระสงฆ์ครูบาอาจารย์และประชาชนพุทธศาสนิกชนอีกมากมาย คิดเห็นไปคนละทาง คิดเห็นว่าพระไตรปิฎกเขียนถูกต้องแล้ว และเชื่อว่าเทวดามีจริงพรหมมีจริงนรกสวรรค์มีจริงบาปบุญมีจริงสิ่งที่เป็นทิพย์ต่างๆมีจริง ชาวพุทธในประเทศไทย ส่วนหนึ่งเชื่อว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ท่านเทศนาสั่งสอนไว้มีจริงทุกประการ เชื่อเต็มที่เลย อีกส่วนหนึ่งไม่เชื่อเลยเป็นเรื่องแต่งเรื่องโกหก อันนี้ก็ว่ากันไป เราเถียงกันด้วยความเห็นส่วนตัวนั้นเถียงเท่าไหร่ก็ไม่จบ แต่ถ้ามาสนทนากันด้วยการนำเอาข้อมูล ยกขึ้นมานำเสนออย่างนี้ก็จะจบง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นสำหรับในเรื่องของคำถามที่ว่าท้าวเวสสุวรรณคือใคร ก็ต้องตอบว่าจากการศึกษา ในหนังสือธรรมะ ในนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกที่พระและเณรได้ศึกษากันมา จากการศึกษาในหลักสูตรบาลี การศึกษาในเรื่องของพระไตรปิฎก การศึกษาต่างๆที่เคยผ่านมา พบว่า ในพระพุทธศาสนานั้นกล่าวว่าท้าวเวสสุวรรณมีจริง เทวดามีจริง พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณความดีทรงฌานสมาบัติผู้ทรงอภิญญาสมาบัติมีทิพยจักขุญาณ ก็ยืนยันว่าเทวดามี นรกสวรรค์มี แต่ คนอื่นจะเข้าใจอีกอย่างอย่างไรก็เป็นความเห็นส่วนตัว พระไตรปิฎกก็กล่าวว่าเทวดามีท้าวเวสสุวรรณมี เป็นหัวหน้าเทวดา ที่คุมพวกบรรดายักษ์ภูตผีต่างๆจะเห็นได้ว่า ในวัดต่างๆก็จะมีท้าวเวสสุวรรณคุ้มครอง แล้วก็ บรรดากู้ภัย พวกกู้ภัยเนี่ยจะต้องเกี่ยวเนื่องกับศพเกี่ยวกับอุบัติเหตุต่างๆมากมาย เขาก็จะ มักจะสร้างรูปเหมือนท้าวเวสสุวรรณเอาไว้คุ้มครองสถานีกู้ภัย หรือว่าเป็นพระเครื่องไว้คล้องคอ ทำเป็นมีดหมอท้าวเวสสุวรรณไว้ติดตัว เวลากรณีที่ต้องไปกู้ศพไปเก็บศพ คือคนเราก็มีความกลัวก็กลัววิญญาณกลัวอะไรต่างๆพวกนี้ผีไตโหงผีไตท้องกลมอย่างนี้เป็นต้นอุบัติเหตุอย่างนี้เป็นต้น ก็เขาก็จะมีอะไรติดตัวไว้มักจะสร้างเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณเพราะว่าเขาเชื่อว่าท่านท้าวเวสสุวรรณนี้เป็นเทวดาที่คุ้มครองพวกบรรดา ปกครองพวกบรรดาภูตผีจิตวิญญาณต่างๆเพราะนั้นถ้าใครมีท่านท้าวเวสสุวรรณไว้พกพาติดตัวก็จะ ป้องกัน เสนียดจันไรอัปมงคลต่างๆไสยศาสตร์มนต์ดำสิ่งชั่วร้ายต่างๆก็เชื่อศรัทธากันอย่างนั้น แต่ว่า วัตถุมงคลของแต่ละสำนักก็คงมีอานุภาพไม่เท่ากันจะบอกว่า บูชาท้าวเวสสุวรรณแล้ว คนอื่นกันได้ทำไมของเรากันไม่ได้ก็มันก็คงจะไม่เหมือนกันอาจจะปลุกเสกมาไม่เท่ากันความเข้มแข็งไม่เหมือนกันอีกอย่างก็เกี่ยวกับกรรมของบุคคลที่ คล้องคนที่บูชาท้าวเวสสุวรรณด้วย คราวนี้ก็มาพูดต่อว่า ถ้าพูดถึงท้าวเวสสุวรรณแล้วคนก็จะถามว่าแล้วบูชาท้าวเวสสุวรรณอย่างไร มีอะไรที่เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณที่น่าศึกษาบ้าง ก็ต้องพูดถึงพระไตรปิฎกเหมือนเดิม แหล่งข้อมูลใหญ่ของชาวพุทธเราก็ต้องพูดถึงพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกนั้นก็มีการพูดถึง พระสูตรบทหนึ่ง ว่าพระสงฆ์เนี่ยไปปฏิบัติธรรมเจริญสมณธรรมในป่า ก็ปรากฏว่าเจอการรบกวน เป็นเสียงสัตว์โหยหวนบ้างเป็นผีมาหลอกบ้างเป็นยักษ์มาไล่บ้างคือมีอะไรมาคุกคามต่างๆนานา ส่วนหนึ่งของการคุกคามพระสงฆ์นั้น ก็มาจากยักษ์ ยักษ์เนี่ยมีทั้งยักษ์ดีแล้วก็ยักษ์อันธพาล คนเราเนี่ยมีคนดีคนชั่วฉันใดยักษ์ก็เป็นจิตวิญญาณเหมือนกันมียักษ์ดียักษ์ชั่วเหมือนกัน สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ก็มีสัตว์ดีสัตว์ชั่วเหมือนกัน ในสมัยนั้นก็ปรากฏว่าพระสงฆ์ไปนั่งสมาธิเจริญภาวนาบางองค์ก็เกิดความกลัวได้ยินเสียงได้รับการคุกคาม คราวนี้ก็มากราบเรียนต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าความเจริญในการปฏิบัติธรรมนั้นไม่ก้าวหน้าตามสมควร ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ นำโดยท่านท้าวเวสสุวรรณก็มาเข้าเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บอกว่า เทวดาทั้งหลายและท้าวมหาราชนี้มีความเคารพในพระรัตนตรัย เคารพในพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ปรารถนาที่จะให้พระสงฆ์นั้น โดยเฉพาะพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมตามป่าธุดงค์ไปอยู่ตามป่าตามถ้ำแสวงหาความสงบเนี่ยต้องการให้มีความเจริญในการปฏิบัติสมณธรรม แล้วก็ ไม่อยากจะให้มีภยันตรายจากบรรดาพวกยักษ์อันธพาลภูตผีอันธพาลต่างๆท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่หรือท้าวมหาราชทั้งสี่นำโดยท่านท้าวเวสสุวรรณ ก็เลยมากราบเรียน ขออนุญาตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าพเจ้าหมายถึงว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นหัวหน้าของเทวดาทางทิศเหนือ ปกครองคุ้มครอง บรรดาพวกยักษ์และภูตผีทั้งหลาย ปรารถนาจะ สาธยายมนต์ ว่าด้วยเรื่องของการสรรเสริญพระคุณความดีบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อ นิมนต์ให้พระสงฆ์ทั้งหลายนี้นำไปสาธยายไปสวดไปท่องไปภาวนา ด้วยอานุภาพนี้ก็จะสามารถปกป้องปกปักรักษาภัยอันตรายจากบรรดาพวกยักษ์และภูตผีป่าผีถ้ำต่างๆได้ บรรดาท่านท้าวมหาราชทั้งสี่พร้อมด้วยท้าวเวสสุวรรณก็เลย สาธยายมนต์เป็นภาษา บาลีที่ครูบาอาจารย์ได้เรียบเรียงเอาไว้แล้วก็ บรรจุไว้ในหนังสือมนต์พิธี เป็นบทสวดย่อๆจริงๆบทสวดนี้ค่อนข้างยาวเป็นบทสวดวิปัสสิทธิ์ หรือว่าอาตานาติยสูตร อาตานาติยสูตรนี้เป็นบทที่ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่นำโดยท่านท้าวเวสสุวรรณสาธยายมนต์ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อนิมนต์ให้พระสงฆ์ทั้งหลายได้ศึกษาและนำไป ท่องภาวนาป้องกันภูตผีต่างๆตัดมาเป็นบทสั้นๆก็คือบทวิปัสสิท และก็บทนะโมเมสัพพพุทธานัง ซึ่งก็มีอยู่ในหนังสือมนต์พิธี ซึ่งหา ศึกษาได้ แล้วก็แนะนำให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายสมควรจะท่องไว้เพราะว่าเป็นการสรรเสริญพระคุณความดีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการนมัสการพระพุทธเจ้าทั้ง28พระองค์ บทวิปัสสิทนี้ขึ้นว่าวิปัสสิสานมัตถุ ก็ยาวไปประมาณ10กว่าบรรทัดว่าโดยคุณความดีนมัสการพระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้นี่ไล่เรียงลงมา ต่อด้วยบทนะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังเมสินัง ก็คือขอนอบน้อมนมัสการต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีตั้งแต่พระตัณหังกรเป็นต้นมาลงมาเรื่อยๆจนกระทั่ง องค์ปัจจุบันคือสมเด็จพระสมณโคดมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ก็เป็นบทที่ท่านท้าวเวสสุวรรณพร้อมด้วยท้าวมหาราชนั้นได้ร้อยกลองขึ้นมา ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พระสงฆ์ไปสวด ก็ช่วยในการป้องกัน บรรดาภูตผีบรรดาพวกยักษ์ต่างๆได้ คนทั้งหลายในยุคปัจจุบันจึงนำบทนี้มาเป็นบท ผ่านยักษ์ บทผ่านยักษ์ก็คือบทที่สวดเพื่อป้องกันภัยจากบรรดายักษ์อันธพาลต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องราว ส่วนหนึ่งที่น่ารู้เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณแล้วก็บทสวดวิปัสสิท บทสวดนะโมเมสัพพพุทธานังหรือว่าบท อาตานาติยสูตร ที่แนะนำให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ศึกษาและก็ท่องภาวนา
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ